นรกขุมที่5มหาโรรุวนรกเป็นนรกที่เต็มไปด้วยต้นบัวเหล็กแดงจำนวนมากแต่ละต้นก็มีหนามหนาแหลมคมลุกเป็นเปลวไฟ สัตว์นรกถูกทรมานและถูกบังคับให้ปีนขึ้นต้นบัวเหล็กนั้น ถูกหนามบัวเหล็กเสียบแทงและเผาไหม้เป็นแผลเจ็บปวดยิ่งนักต่างก็ร้องเสียง ร้องโอดโอยแล้วพลัดตกลงมาจากต้นบัวนรกและถูกพวกนายนิรยาบาลกระโดดเข้าแทงด้วยหอกฟันด้วยดาบ ตีกระหน่ำด้วยค้อนเหล็กและตะบองเหล็กศีรษะแตกกระจายเลือด และสมองไหลร่างแหลกเหลวครั้นตายไปแล้วก็กลับฟื้นขึ้นมาอีกได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสต่อไป จนกว่าจะสิ้นผลของกรรมชั่วนี้เหตุที่ทำให้เป็นตกนรกใหญ่ขุมนี้ก็คือเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ได้ทำบาปกรรมจำนวนเป็นอันมาก เพราะเป็นคนใจบาปหยาบช้าหาความเมตตาปราณีไม่ได้ได้ฆ่าสัตว์และเบียดเบียนสัตว์ และมนุษย์เป็นอันมากได้จองจำสัตว์ไว้ตีหัวสัตว์ให้ตายบ้างเอาไฟเผาทั้งเป็นบ้าง ประพฤติเป็นคนอันธพาลเที่ยวระรานชาวบ้านชอบชกต่อย ตีกดขี่ข่มเหงคนที่อ่อนแอกว่าตนบ้าง โกรธใครก็ไล่ฆ่าตีทรมานจนตายบ้างชอบจับสัตว์ด้วยวิธีทรมานเช่นจุดไฟสุมควันอบสัตว์ที่อยู่ในโพรงไม้ ให้ออกจากโพรงแล้วค่อยดักตีหัวแล้วนำมาทำเป็นอาหารบ้างโกรธเคืองใครจุดไฟอบ บ้านคนนั้นเมื่อคนนั้นวิ่งออกมาก็คอยดักตีดักฆ่าบ้างบาปอกุศลกรรมเหล่านี้เป็นต้นเป็นปัจจัยส่งผลให้ไปตกนรกใหญ่ขุมนี้